안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Giselle หนึ่งใน member ของ aespa นะครับที่ในตอนนี้ก็คือแบบว่าสวยปังมากๆจนแฟนๆเนี่ยต้องออกมาพูดถึงกันนะครับกับความปังของ Giselle ในการไปออกงานครั้งนี้ Giselle ของเราก็มาในลุคของชุดเดรสสั้นสีดำนะครับแล้วก็มี detail เป็นเข็มขัดตรงที่หน้าอกแน่นอนนะครับว่าลุคนี้เนี่ยถ้า Giselle ไม่แซ่บจริงๆแฟนๆเนี่ยไม่หวีดกันหนักขนาดนี้นะครับเพราะว่า Giselle คุณหนูของเรานั้นปังมากๆแซ่บมากๆเผ็ดมากๆเลยคุณหนูเอรินะครับไม่อ่อนโยนกับเหล่ามาอีกแล้วออกงานครั้งนี้ก็คืองัด charisma งัดออร่าความปังความแซ่บของตัวเองออกมารัวๆพริกที่บ้านปลูกไว้กี่ต้นกี่ไร่นะครับคุณหนูเอริเนี่ยขนมาด้วยออกงานครั้งนี้หมดเลยโพสท่าแต่ละท่าก็คือ inner จิกๆรัวๆมากๆโดยเฉพาะรูปที่ทำหัวใจครึ่งดวงกับแก้มนี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่พลิกแล้วก็เขย่าวงการการแจกหัวใจมากๆแจกหัวใจยังไงให้แซ่บขนาดนี้คุณหนูเอริเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับแฟนๆเนี่ยถูกอกถูกใจกันมากๆเลยลุคนี้เนี่ย Giselle ดูแซ่บขึ้นจริงๆแล้วก็ดูเพจดูปังเวอร์ปังจนไม้หลายๆคนเนี่ยบอกว่าต้องการลุคแบบนี้อยากให้ เอส เอ็ม เนี่ยให้ลุคแบบนี้กับ Giselle ในการ comeback รับรองเลยว่าจะต้องปังอินเตอร์จะต้องถูกใจมากแน่นอนความสวยของ Giselle นะครับก็คือสะกดจิตสะกดใจไม้มากๆมีแต่คนออกมาพูดถึงแล้วก็ชื่นชมความสวยความ visual แล้วก็ความแซ่บของ Giselle กับการออกงานในครั้งนี้แฟนๆเนี่ยชมกันใหญ่เลยนะครับทั้งบอกว่าถ่ายแบบแฟชั่นเนี่ย Giselle คือยืนหนึ่งจริงๆและก็ยังมีที่บอกว่าหุ่นของ Giselle คือหุ่นที่ดีแล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆไม่อ้วนไม่ผอมทุกอย่างลงตัวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าสวดทรงองค์เอวต่างๆก็คือโตเป็นสาวแล้ว Giselle ของเราเรียกได้ว่าถูกใจเหล่าไมจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa หรือว่าใครที่เป็นแฟนเพลงของ aespa โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับของ Giselle เนี่ยเห็น Giselle ในลุคนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบกันไหมนะครับคิดว่าคุณหนูเอริของเราเนี่ยแซ่บกี่เปอร์เซ็นต์มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เท่าไหร่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราให้เลยเต็มสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้เลยเต็มร้อยนะครับลุคนี้ Giselle ก็คือแบบสุดยอดมากๆสุดปังที่สุดแล้วใครชื่นชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Giselle แล้วก็สาวๆ aespa กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับยอง